เย้โอ้ยผ่านผ่านเว้ยผ่านหรือเปล่าผ่านหรือเปล่าล่วงไอ้เชี่ย ผ่านมั้งไอ้เหี้ยผ่าน <laughs> โอเคครับผมสำหรับ buff ในสัปดาห์นี้ buff อันแรกเลยครับผม pin down เราจะอ่า ล้มลงกับพื้นครับผมหรือว่าถูก pin กับพื้นเนี่ยโดยซอมบี้อ่าเพียงนิดเดียวครับผมก็หมายความว่า ถ้าหากมีซอมบี้ประมาณ สามสี่ ตัวขึ้นไปเนี่ยมาเกาะมาลุมโจมตีเราเนี่ยเราจะถูก pin down แล้วครับผมไม่เหมือนกับที่ต้องมาเป็น horde เยอะๆเป็นฝูงเยอะๆครับผมเราถึงจะล้มอันนี้แค่ สามสี่ ตัวก็สามารถล้มได้ครับผม ต่อไป buff อันที่สองเลยเนี่ย weakness ครับผมอาวุธประชิดของเราเนี่ยหรืออาวุธ melee เนี่ยจะทำ damage ได้น้อยลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมซึ่งรวมทั้งเลื่อยด้วยนะครับผม แล้วอ่า buff อันที่สามเนี่ย class weakness ครับผม slasher slasher จะมีเลือดน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็จะทำ damage ได้น้อยลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับผม อ่าส่วนผมคลาสที่เล่นอยู่นะตอนนี้เป็น class Exterminator ครับผม ก็จัดกันไปครับผม ในวันนี้ผมมาเล่นโซโล่ครับผมเพราะว่าเพื่อนเขาไม่ว่างกันนะผม แต่ไม่เป็นไรผมโซโล่ได้อยู่แล้ว ก็ที่หายไปนานนี่ก็ไม่ใช่อะไรครับผมไปต่อเกมอื่นนะผมเกมนี้ก็ ผมยังฟาร์มยังเล่นอยู่ไงแต่ว่าไม่ได้มาอัพคลิปอ่าภารกิจรายสัปดาห์บ่อยเท่าไหร่ครับผม ตอนนี้ผมก็มี skin ปืนจนครบหมดแล้วล่ะอ่ายกเว้น skin ดี แอล ซี เนี่ยแหละครับผม โอเค let's go ฟึบ ไปครับผมเก็บ Molotov มา วิ่ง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  มาเลย trigger ไฟมาเลย
Zeke are running towards it. Maybe we'll make it to the river.
มา ไม้หมด speedrun แล้วรอบนี้ <laughs> ไม่ไหวแม่ง โหดจัดจัด มันวิ่งไปไหนหมด เนี่ย
The street's blocked.
เฮ้ยโอ้โห
Good enough.
สวาน advance ว่ะ เป็นปืน grenade launcher ครับผมเอ้ยไม่ใช่ grenade launcher เออน่าจะ grenade launcher มั้ง
Eyes open, we got a hider.
Hider Hider
Creeper neutralized.
แล้วไงล่ะครับ คือมีแค่ปืนนี้ปืนเดียวสินะ
We can't stay out in the open.
แต่ยิงไม่ได้ผมยิงยิงปุ๊บ alert ปั๊บแน่เลย ข้างล่าง ไม่มี ยิงเล็กตีนมา
It's a cargo terminal.
มีของไหมครับ
Look for a way through.
ไม่มีของเลยแล้วครับ ไป ไม่มีก็ไม่เป็นไร
Creeper down.
อืมเนียนเหรอครับเนียนเหรอครับ
Trains. Looks like a subway depot.
Zeke are dug in tight. No solo missions.
อันนี้เงียบๆไม่ใช่อะไรครับผมสมาธิสมาธิ หายหมดยังเนี่ย ไม่มีของให้เลยเหรอ อะไรวะ
Found a tunnel between the trains.
ปึ๊บ
Starting to feel like a gopher.
I'm hearing Zeke everywhere.
ยิงหัวยิงหัว ไอ้นี่มันก็โอ้ยจะวิ่งไปทำไมเนี่ย
We're moving in a circle.
ไม่มี
Find a way out.
ของก็ไม่มี <laughs> อะไรก็ไม่มีโอ้ตายแย่แย่ ยิงก็ยิงไม่โดนเลยเว้ย โอ้ตาย โอ้ดีเหลือเกินเหลือเกิน
Creeper neutralized. Over here.
นี่มีขวดเขียวผม แต่ผมขอไม่ใช้แล้วกันเพราะว่าผมเล่นโซโล่ และโหมดนี้แม่งตายง่ายด้วย
I'm good.
<laughs> ชิบหาย นี่เล่นโหมดยากครับผม โหมด hard อะไรวะไม่มีชิปไม้เลยเอ้ยไม่มี ไอเขาเรียกว่า บิทชาร์จเลย
I see a way up.
Time to get topside.
นั่นแหละโอ้โหดักมุมกูกูยิงไม่ได้ แล้วมึงก็โอ้โหแม่งเล่นเลือดกูอีก เวยเนยเวยเนย เลือดหมดไปครึ่งนึงอ่ะ กระสุนจะหมดละอ่ะมาเลยมากูเปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วเนี่ย มาเลยมา โมโหแล้วเนี่ย โมโหแล้วเนี่ยมาให้หมดเลย มาเสมาเส เนี่ยกูยิงเนี่ยตุ้มตามเนี่ยมาเลยมา กูของขึ้นแล้วนะ เป็นอะไรของมึงนักหนา อืมอืมอืม มาเลยเอาลงเลยก็มา อืม เดี๋ยวนะ อันนั้น
Look here.
โอ้ shotgun ลูกซอง โอเค แล้วมันก็มาออกันตรงนี้อีก อืม
Heads up! Bull! Bull's finally down.
โอ้ ไม่มีอะไรเลยเว้ย เอ้ย ตรงนี้
Gotta be something.
กระเป๋ายาแน่นอน นาน ขอบคุณหลายๆ ได้ใช้แล้ว
I'm okay.
ข้างล่างมี เ อ้ย
Over here.
ปืนนั้นนี่หว่า
Loading ammo!
อ่ะ ปืนนี้ครับผม
Shit! We can't get past this fence.
skin ของมันบวก damage ให้กับตัว special ครับผม
Gotta be a way out. Check it out! This train tracks run right under that gate.
ตัว special จะยิงแรงขึ้นนะผม
We could round the gate.
เหมาะมาก และปืนนี้เป็นปืนเดียวที่ เป็นปืน automatic ที่มี ไอ้นี่ครับผม อ่า มี puncture ถึงสองเลย มียิงทะลุถึงสองเลย ถ้าไม่รวม SCAR นะ SCAR ก็ถึงสองเหมือนกัน แต่ต้องใช้ skin
Look here.
โอ้ โอเค อันนี้มาเลย ดูก่อนมีของอะไรเหลือไหม
Over here.
เอ็ม จี แอล บินมาบินมา
Creeper down.
นั่นแหละ
Anybody want second?
นี้แปดอัน
Come to mama.
อันนี้สิบอัน auto turret
Got some defenses.
ข้างล่างไม่มีแล้ว auto turret ข้างล่าง เอ้ย ข้างบนดีกว่า ข้างบนดีกว่า เราต้องเอาคุ้มกันด้านนี้ด้วย
I got us an auto turret.
หมดแล้วมั้ง โอเค เริ่มเลย
I'm at the train controls. Going to reverse it first.
กระสุนให้พร้อม ไม่มี sentry ก็แย่หน่อยครับผม อ๋อ มีตรงนี้ดีกว่า จับมาเลย จับมาเลย ตูม นี่ buff ฟ้าเป็นสกอ่า skill Exterminator ครับผม ยิงครบสิบห้าตัวแล้วจะได้ buff ฟ้า เอาไว้กันผีไม่ให้ผีตบเรานั่นเอง เอาเพื่อนล้มละ เดี๋ยวช่วยก่อนช่วยก่อน
Hang on. Okay, patched up. Go get it.
Reloading!
มาเลยมาเลยมาเลย ผมยืนนี่แหละ ปลอดภัยกว่า <laughs> นี่ตายให้หมดตายให้หมด ตุ้มใช้หมดไม่ต้องไม่ต้องเสียดายผม
Welcome home. Come to mama. Both gone.
โมโลทอฟ
There's too many! We need to get out! Steady. Train's almost ready to ram.
Spotted a hazmat. Patched up. Go get.
<laughs> คือไปฆ่าเพื่อนทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Ram the gate!
โอเคแรมตะเกต ยิงผีก่อน ผมไม่รู้อะผมวิ่งก่อน
Look out! Train's rolling forward! Yes! Smash right through!
บอดตายแล้วบอดตายแล้ววิ่งวิ่งวิ่งครับผม นี่มีของไหมไม่มีโอเค โซโล่แล้วตอนนี้โซโล่แล้ว
Till everybody regroups. That never gets easier.
โซโล่คนเดียว แล้ว
Oh, God. Smells disgusting.
แน่แน่แน่ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียน
More! Spotted a screamer!
วิ่งก่อนวิ่งก่อนโอเคผ่าน เออโอ้
Let's move.
ตอนนี้เราผ่านมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วผม <laughs> โอเคบอทเกิดประเดี๋ยว เยี่ยม
Just keep moving. We gotta be close to the evac point.
และ ไม่มียาด้วย
Look here.
คลาสสิกบูพับ มีประโยชน์ครับผม อ้าวตรงนี้ต้องเป็นยาแน่นอน
Over here. What's in?
ยาร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ใช้ไปเลย บอทมันโง่ไม่ต้องฮิวให้มันหรอก ถ้าบอทมันฉลาดเหมือน Left four Dead ก็โอเคนะ บอทมัน
Roof collapsed in here. Climbing out.
อืม
What is this place?
ไม่มีของเลยอะ
In the park. Old monastery.
Stay quiet. If they get out, we're screwed.
โอ้ชิบหาย
And on both sides. They're coming through! Go! Go!
เดี๋ยวเก็บก่อน
They're all over me! Anybody else?
You're fired!
วิ่งไปเลยผมวิ่งไปเลย บอทโดนเก็บอีกแล้วเหรอ
Who wants more? They really want to get through that gate.
Evac site can't be far. Let's go.
อ๋อ shotgun อีกแล้ว
Let's go! Open the gate!
โอเค heal bot ด้วย ชึบ เก็บของ
Look here.
shotgun อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ผมเอานี้ดีกว่า
Let's go.
<laughs> เมื่อกี้เผลอไปยิงถังเฉย
Oh my god.
โอ้ my god เลย ขอของดีหน่อยโอ้โหยายก็
They're bombing the street!
ฮิวอเนต้าก่อน
Keep moving! River's on the right! That's right where the Zeke are headed!
นั่นแหละ พาไป วิ่งครับผมวิ่งครับผมโอ้โหจิบ
This isn't looking good.
Evac straight ahead. Go!
ยิงนู้นแล้วก็วิ่งหลบหลัง
Army left auto turrets.
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหอยู่ใกล้ๆผม ที่ไม้สามารถดิสอาร์มได้ผม อย่านะอย่านะอุ้ยโอ้ยเชี่ยเอ้ยลืมดูไอ้ห่าเอ้ยแม่งกูเป็นอย่างนี้ประจำเลยวะอะไรวะเนี่ย
No. No. We're too late.
วิ่งเข้าก่อน
Damn it.
เอ้ย ไป
Oh my god. They had nowhere to run.
ได้ยิน เสียง
Look.
โอ้โหตรงนี้ของเพียบเลย
I see a boat! It's close!
อย่าโอเค
The winch is working! Who's gonna charge?
ได้ไหมโอเคได้อยู่เอ้ยช่วยเพื่อนก่อน
She won't be spitting anymore. You're good to go.
โอเค speed ครับผม
They're so close!
speed
Just hold them back!
เตรียมอะไรเตรียมให้พร้อมเตรียมอะไรเตรียมพร้อม
We've got a defense kit here!
สายฟ้าโอเค
This will slow him down.
สายฟ้ามีแค่นี้วางไว้ตรงนี้เลยต้องใช้ต้องใช้ปึ๊บ
Electrified grid in place.
มีของอะไรเหลือไหมมี sniper ด้านนี้เอามึงจะมาบังทำไมนี้ไอ้ควายเอ้ยมือจะควายไงแล้วบอทเกมนี้ มาเลยมาเลย
You're fired!
ปิดทางปิดทาง โอ้โหตัวเวนมาอีก
Gas bag moving in.
กด เฮ้ย
Got a man down. Hazmat down.
ยิงเก็บบูก่อนเก็บบู โอ้ยบูมึงก็ไม่ตายด้วย
Bull's finally down. Hang on. Gonna be okay. Gassed up.
นั่นแหละ
This thing is on me. Out of ammo. Anybody else? Loading ammo. Molotov!
โอ้กระสุนจะหมดแล้ว
The winch is jammed! Somebody get on it! You're fine! Shit! They're coming. Who wants more? Spotted a hazmat. Reloading! Ah! Gas bag gone. Watch for the cloud.
เอ้ย บาดจริงเว้ยเล่นคนเดียว
Bomber! Take him out!
เอากระสุนก่อนกระสุนก่อน
Molotov!
กระสุนก่อนกระสุนก่อน
We gotta shut him up!
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วขออีกนิดเดียว ขออีกนิดเดียว
The screamer's calling in more! Bull's gonna charge! Creeper neutralized. Boat stop!
เย้ โอ้ยผ่านผ่านเว้ยผ่านหรือเปล่าผ่านหรือเปล่า
Hell.
ล่วงไอ้เชี่ย ผ่านมั้งไอ้เหี้ยผ่าน
Hold on!
ไอ้เหี้ยผ่านเฉยโอ้โห
It's just pissing them off.
Kicking an anthill.
North to Lake Champlain.
ไอ้เหี้ยไม่ผ่านเฉย
Safe.
โอ้โห
Gonna be nothing left here.
I'm never getting in.
ผ่านวะ <laughs> victory เหี้ยโอ้โหคือผมโอ้ย extreme สุดๆไอ้สัสเอ้ย โอ้โห โอ้ ไอเราก็ลุ้น โอ้โห เยี่ยวเหนียวหมดแล้วเนี่ย อืม ผ่านว่ะครับผมไง โอ้โห แม่งยากจริงเว้ยอาทิตย์นี้ โซโล่ยากสุดๆครับผม ผ่านเรียบร้อยครับผม สอง ระดับหา <laughs> โอเคผมเราไว้เจอกันอาทิตย์หน้า อาทิตย์ต่อไปว่าจะเป็น อ่า challenge อะไรครับผม อาทิตย์นี้บอกได้เลยครับผม สุดๆมากครับผม โอเคครับผม เราไว้เจอกันกับ อ่า challenge อาทิตย์หน้าครับผม บ๊ายบาย ครัช